ป้อนนมปลาได้นะคะ
น่ะเห็นไหม
บาทถ่ายรูปเก็บไว้ดูได้นะคะ
มามานี่มาเอาขวดนี้
นะ
เอาเดเดจับ
เอาเจเจ
ไปไกลนะเดี๋ยวหนีบกัดมือ ไกล
ปลาไม่กัดนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ
มันกัดแค่นิ้วใช่ไหม
มันกัดแต่เนี่ย
มันกัดแค่นิ้วเองวะเนี่ย
ป้อนนมปลาคาร์ฟได้นะคะ
เขาออกโทษทัดเจอ
ขวดละยี่สิบบาท
เคยเนาะมันเคยได้กินเนาะ
ได้นะคะพี่ไม่เป็นไรนะคะ
เออ
ป้อนนมปลาได้นะคะ
หมดแล้ว
ป้อนนมปลาได้นะคะขวดละยี่สิบบาท
หมดแล้วมันบ่ดูดเลยอ่ะเพราะว่าหมดแล้ว
ไอ้มันดูแป๊บเดียวเมื่อไหร่นะ
มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว
นี่โอ้
เออ
ดูเก่งเนี่ย
ป้อนนมปลาได้นะคะ
น่ะ ถ้าถ้าเอานมให้มันกินมันก็ถึงมา
ป้อนนมปลาได้นะคะ
ตอนน้ำท่วมมันไปอยู่ยังไงอะ
คะ
ตอนน้ำท่วมไปอยู่
เอาก็เก็บปลาไปแล้วเนาะ
แล้วมาใหม่เหรอคะ
พวกแถวแถวนี้ก็จับให้ได้ก็เราก็ไปซื้อ
อ๋อ
เพราะเรามาหัดใหม่เขาไม่ถูก
ก็นั่นเด็กก็ถึงได้ว่าบอกว่าตอนน้ำ